มาหาถึงบ้านเลย เออเก่งหายไปนานเลยนะ
นะข้างในเขาก็เรียกเลย
โอ้โหดูของ เออ
ข้างในเขาก็เรียก
นะ เก่งจัง เฮ้ยกลับมาแล้ว เออ หิว
<laughs>
มานี่มามานี่มาเร็วมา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 กินแล้ว <laughs> เฮ้ยมีปลอกคอไว้ ฮะไหนดูดิใครซื้อปลอกคอให้ ฮะใครซื้อปลอกคอให้เนี่ย อืม เออมามามาเดี๋ยวหาอะไรเทให้มา <laughs> เออมาหาที่บ้านด้วย
ชามโฟมไง
มาหาที่บ้าน
ไปแกะชามโฟม
เออเดี๋ยวมา เออ มาเอาจำโฟมให้ก่อน เออ เองไปไหนมาไม่เจอเลย ฮะ ไปไหนมา อันนี้มากินก่อนแล้วมาอะไรฮะ มาเร็ว มากินแล้ว กินไปกินไปไม่ต้องระแวงกินไปกินไป มาหาที่บ้านเลยอันนี้ <laughs> เอ้ยมีปลอกคอด้วยไหมใครซื้อให้เนี่ยไหนดูดิ โอ้โหอย่างเท่เลยอะ
กินอยู่
กินเร็วๆกินไป เออกินไปไม่ต้องระแวงมึงอะ <laughs> ดูตัวเขานิดเดียว เก่งเหรอนี่ทำไมมาถึงนี่ได้วะ ฮะ หายไปนานเลยนะ อันนี้
<laughs> เอ็นดูปลอกคอจังเลย
อันนี้น่าจะหิวจัดจริงๆนะ
เคี้ยวกรุบกรับเลยฮะ
เดินนะเออ
อืม อือหือ
แต่อาหารเม็ดอีกอันหนึ่งมันไม่กินนะอย่าได้กิน มากินไปกินไปอะไรไหนวะเสียงอายักไม่เป็นไรไป
เขาได้ยินเสียงอายักษ์
อ่ะปะพอละแล้วปล่อยให้กินนี่แหละปะ ทำงานแล้ว เอ๊ะแมวเลียไหม โอ้อะไรอาหารเม็ดไม่เท่าไหร่ก็ชอบกินแมวเลีย กินไป โอ้ อันนี้แมวอีกตัวหนึ่ง เอามากินเร็วๆรีบไปทำงาน วันนี้ มาแต่เช้าเลยวันนี้ นะ นี่มันกี่โมงนะเพิ่ง6 โมง 6 โมงเช้า
บ้านด้วยนะ
พี่โมกับพี่โอยังไม่ตื่นเลยอันนี้แล้วแล้วอ่ะแล้วเรารีบกินแล้วรีบไปทำงานเร็ว อันนี้เอา อิ่มแล้ว
เอาไปด้วยอาหารน่ะ
ฮะ
ฮะไก่ดำน่ะเอาไปด้วยหิ้วไปด้วย
ไปทำงานแล้วนะบ๊ายบาย ฮะ เออ มีการแอลเลย เออไปไป อิ่มยังอิ่มก็กลับได้เลย เออ
ไปไหนก็เรียก
อืม ไปไป ไปด้วยไม่ได้หรอกไปทำงาน ร้อนจริงๆ
โอ้ ไก่มันกินขนมวางขนมในนี้อย่างนี้นะไอ้ส้มโอเล่นเลย